คุณหลวงประทีป อีฉันรอคุณหลวง มานานมากเลยนะเจ้าคะ
โทษนะครับ พอดีดาแฟนผมโทรมา
ทำไมไม่มีสัญญาณนะ แปลกจัง
หายไปไหนกันหมดแล้ววะ
เรือนหลังนี้ไม่ธรรมดาซะแล้วมันมีวิญญาณ
ไง แม่ฟ้าหยาด นี่หล่อนยังกล้ามาเสนอหน้าบนเรือนแสงจันทร์อีกหรือ
หรือคิดว่าจะได้ขึ้นมาบนเรือนใหญ่จริงๆ
สัญชาติอีกา คิดจะเทียบเสมอหงส์
นั่นน่ะสิเจ้าคะ กาเนี่ยยังไงมันก็เป็นกาอยู่วันยังค่ำ
แล้วนี่ทำไมหล่อนไม่ช่วยพวกบ่าวมันเตรียมงานมงคลของข้ากับคุณพี่ ฮะ
คือ อีฉัน อีฉันออกไปซื้อของที่ตลาดมาเจ้าค่ะ
ซื้อผ้ามา นี่แม่ฟ้าหยาด หล่อนจะแต่งตัวไปไหน จะแต่งไว้ยั่วใครงั้นหรือ
ไม่ได้จ้ะคือฉันเห็นว่าผ้ามันสวยดีก็เลยอยากซื้อมาเก็บเอาไว้
สวยดีนี่ เหมือนผ้ามาจากเรือสำเภาจีนเลย เนื้อผ้าดีดี เหมือนไม่ได้ซื้อมาจากตลาด นี่แกกำลังโกหกอะไรฉันหรือ
เออเปล่านะเจ้าค่ะ
ผ้านี้ดีงามนัก ข้าชอบ นี่
คุณหลวงประทีปให้ฟ้าหยาดมาเจ้าค่ะ
นี่เองหมายความว่าอะไร ใครให้ผ้าผืนนี้เองมา
เออคือ
กูถามว่าใครให้ผ้าผืนนี้เองมา
คือ
นี่
มันจะเป็นของใครก็ไม่เกี่ยวกับคุณลำเพาไม่ใช่หรือเจ้าคะ
หืม นี่สำหรับการเสนอหน้าของมึง
เอ้ย เอ้ย ไม่เป็นไรใช่ไหม
กูจะถามมึงเป็นครั้งสุดท้าย ว่าใครให้ผ้าผืนนี้มึงมา
คือว่า
อีบูหลัน กูจะเผาผ้าผืนนี้ กูจะดูซิว่า ผ้าที่มันไม่เกรียม มันยังจะสวยอยู่ไหม
เจ้าค่ะ อย่านะคุณลำเภา
นี่ ออกมานะ
ปล่อยเถอะนะเจ้าค่ะอย่าอย่าทำแบบนั้น
ไม่ไป
ปล่อยเถอะนะเจ้าค่ะ
เอามานี่
ปล่อยเถอะเจ้าค่ะ
กูบอกให้เอามานี่ มึงจะลองดีกับกูใช่ไหม อีบุหลันเอามานี่กูจะเผาผ้ามัน
เจ้าค่ะ
ปล่อยนะ
ปล่อย
ปล่อย นี่ปล่อยนะเจ้าค่ะ
ได้
คุณลำเภา คุณลำเภาอย่านะคุณคุณลำเภาอย่าคุณลำเภา คุณลำเภา
อีบุหลัน ไป กลับเรือน
เจ้าค่ะ
ช่างมันเถอะนะฟ้าหยาดฟ้าหยาดช่างมันเถอะนะ ฟ้าหยาดช่างมัน
ทำไมคุณลำเภาถึงทำแบบนี้กับฉันได้เลยเอ้ย
มันคงเป็นเวรเป็นกรรมน่ะ ต่อไปถ้าคุณลำเภาได้แต่งกับคุณหลวง เองลำบากแน่เลยฟ้าหยาดเอ้ย
คุณหลวง
เจ็บมากไหม
อีฉันขอโทษนะเจ้าคะ ที่ฉันไม่สามารถรักษาผ้าผืนนี้ไว้ได้ ฉันขอโทษจริงๆ
ทำไมพูดอะไรแบบนั้นล่ะ มันไม่ใช่ความผิดของฟ้าหยาดซะหน่อย ฉันรู้เรื่องทุกอย่างหมดละ
แต่ว่า ผ้าผืนนี้ คุณหลวงเป็นคนให้ฉันมา ที่ฉันรักษามันเอาไว้ไม่ได้
ฉันบอกไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรสิ แล้วคราวหน้าฟ้าหยาดก็อย่าไปมีเรื่องคุณลำเพาเขา เลี่ยงได้ก็เลี่ยง ฟ้าหยาดก็รู้ ว่าต่อไปคุณลำเพาเขาจะมาเป็น เป็นภรรยาของฉัน เจ็บแผลเหรอ มาเดี๋ยวฉันทำแผลให้นะ
อาจารย์ขอพูดตรงๆได้ไหมคุณกรณ์
ครับ มีอะไรเหรอครับ
เรือนแสงจันทร์ ต้องคำสาป
หมายความว่าไงครับ
เรือนหลังนี้ มีอดีตเป็นแรงแค้นปกคลุมอยู่
อาจารย์ช่วยพูดให้ฟังดูง่ายๆหน่อยได้ไหมครับ
เรือนแสงจันทร์ของคุณ มีวิญญาณผีสิงอยู่
เรือนแสงจันทร์แห่งนี้ไม่ต่างอะไรจาก ป่าช้า
ถ้ามันเป็นอย่างที่อาจารย์พูดจริงอะ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานขนาดไหนแล้วครับ
ใกล้เคียงกับอายุของเรือนหลังเนี่ย
ร้อยห้าสิบปีแล้วครับ
แต่ตอนนี้ เราจะยังคงทำอะไรกับเรือนหลังนี้ไม่ได้ทั้งนั้น จนกว่าจะจัดการกับทุกดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่ให้เสร็จสิ้นซะก่อน
ผมไม่ได้ไม่เชื่อที่อาจารย์พูดนะครับ แต่ว่าผมเป็นหมอ ผมเชื่อในสิ่งที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้เสมอ
อาจารย์เข้าใจ เรื่องบางเรื่องมันก็ยากเกินกว่าที่จะเชื่อได้ แต่อาจารย์ขอยืนยันนะ ว่าเราจะต้องจัดการกับเรื่อง ที่อยู่ในบ้านหลังนี้ให้เสร็จสิ้นเสียก่อน เพื่อเปิดทาง เพราะตอนนี้ พวกมัน ปิดเรือนหลังนี้ไว้ทั่ว แล้วยังไงอาจารย์จะกลับมาอีก เพื่อมาจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย
ครับ เดี๋ยวผมบอกดาให้นะครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ ไปก่อนนะครับ
อาจารย์ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เรือนหลังเนี้ย ป่าช้าดีๆนี่เอง
แล้วแล้วเห็นอะไรหรือเปล่าครับ
เรือนหลังนี้ มีอดีตเป็นแรงแค้นปกคลุมอยู่
อาจารย์ช่วยพูดให้เข้าใจง่ายๆได้ไหมครับ
เรือนแสงจันทร์ของคุณ มีวิญญาณผีสิงอยู่ ไป
ครับ
ฟ้าหยาด อ้าวอยู่นี่เอง
เจ้าค่ะ
นี่ทำอะไรอยู่อะ เมื่อกี้หายไปไหนมาตอนสินแสมาดูบ้าน
เอ่อ คือ อีฉันไม่อยากรบกวนคุณหลวงนะเจ้าค่ะ
เรานี่ทำครัวเสร็จหรือยังอะ
เจ้าค่ะ
ฉันว่าจะชวนเธอออกไปเดินเล่นข้างนอกหน่อยอะ อยากรู้ว่าแถวนี้มีอะไรบ้าง
จริงหรือเจ้าคะ
จริงสิ
แต่ว่า
แต่ว่าอะไรอะ กลัวเหรอ
คือว่า
เดี๋ยวฉันเอาออกให้ก็ได้
จะมีรักโอบกอดหัวใจ เธอไว้อยู่ที่ไหน